สวัสดีค่ะมิโซะแทปนี้นะคะก็จะขอมา Merry c h r s t m a s and Happy New Year ทุกท่นะคะในปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะขอ,ดอดสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงน่ะใส่ส่วนของต้องเองนะคะก็อยากจะทำวิโอ จะทำคลิป e. ที่ตัว <c oughs> <mahdoll> เองทำแล้วมีความสุขแล้วก็ใครๆก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะยังไงก็ไปตัวใจตองไหนนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดซับสไครป์กดกระดิ่งด้วยนะคะวิายี่ก็ีกวันจะก่ แล้วนี่ก็เป็นเปียโนที่ต้องเจอตอนต้องเดินเที่ยวในห้างนะคะรู้สึกว่าเจ้าเปียโนตัวนี้สวยดีค่ะแถมยังเล่นเพลงเองด้วยไม่ต้องมีใครไปกดเลยนะต้องก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย